สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในช่องของ Nena หนึ่งเก้าแปด Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้จะมาทำการแกะกล่องก็ได้มาเป็นต่างหูของ Chanel นะคะ ตัวเองก็ได้สั่งซื้อผ่าน เอส เอ นะคะ ก็ยังมีการสั่งซื้อเหมือนแบบว่าเรียกว่า remote sale กันอยู่นะคะ อีกไม่นานนะคะวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะคะช็อปต่างๆนะคะ ก็จะได้เปิดนะคะ ให้เราได้ไปช้อปปิ้งกันนะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ได้มีการวางแผนที่จะไปลอนดอนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าได้อะไรมา ซึ่งก็เป็นต่างหูของ Chanel นะคะ ซึ่งคู่นี้นะคะเขาก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวเองก็มองมาตั้งนานนะคะ แต่ทีนี้ก็รู้สึกว่า เออ มันหลายคู่แล้วนะอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าไม่ได้มันไม่จบนะคะ ก็เลยได้สั่งซื้อคู่นี้นะคะ เขาก็ส่งมาให้นะคะ เป็นกล่องกระดาษนะคะ แล้วก็มีดอกคาเมเลียตัวหนังสือของ Chanel ประทับอยู่ในกล่องนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะมีบิลใบเสร็จนะคะ ตัวนี้นี่คือสั่งซื้อจาก Chanel ที่ Harrods นะคะ บิลใบเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านในก็จะมีกล่องของต่างหูนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมๆกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เขาก็เหมือนเดิมนะคะ มี care book มาให้ คู่นี้หลายๆคนเห็นเราก็คงต้องชอบนะคะ นี่นะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นห้อย ซี ซี นะคะ เขาก็ทำจาก โลหะสีทองอ่อนหรือเรียกว่าสีแชมเปญนั่นเองนะคะ รุ่นนี้เขาก็เป็นคอลเลกชัน ยี่สิบ บี นะคะ ออกมาได้ช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าของก็ยังมีอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ อังกฤษล็อกดาวน์ แล้วก็ทีนี้คนไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งบางที หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นรุ่นนี้ด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ราคาของเขานะคะ อยู่ที่ หกร้อยสิบ ปอนด์ ก็ราคาค่อนข้างสูง เดี๋ยวไปชม detail ของเขากันใกล้ๆ แล้วก็โหมดช็อต แล้วค่อยกลับมาเจอกันค่ะ มาชม detail ของเขาใกล้ๆกันเลยนะคะ ต่างหูคู่นี้ก็ทำจากโลหะสีทองอ่อนนะคะ หรือเรียกว่าสีแชมเปญนั่นเอง อะไหล่ของเขาเนี่ยมีความมันวาวนะคะ มาดูในส่วนของตัว ซี ซี กันค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งมุกแล้วก็คริสตัลผสมผสานกันนะคะ ซึ่งงานของเขาเนี่ยทำได้ละเอียดแล้วก็ประณีตมาก ตัวมุกนะคะก็จะมีทั้งมุกขนาดเล็กขนาดใหญ่วางเรียงผสมผสานกันนะคะ ก็คือ ตามรูปที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็คริสตัลนะคะก็จะมีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเหมือนกันนะคะ วางสลับกันนะคะ งานของเขานี่สวยงามมากนะคะ ส่วนตัวอะไหล่นะคะ ที่เป็นโลหะตรงนี้นะคะ ครึ่งห่วงของเขาแล้วก็ห่วงตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีความเป็นลายนะคะ แต่ว่าลายของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ เดี๋ยวมาดูขนาดของเขากันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังกัน ขนาดความสูงนะคะ ถ้าจากนี่นะคะ ถึงตรงนี้นะคะเนี่ยด้านล่างของ ซี ซี เนี่ยอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร ส่วนขนาดของตัว ซี ซี นะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ เป็นความสูงอยู่ที่ สองจุดสี่ เซนติเมตร จากตรงมุมนี้ถึงตรงนี้นะคะ ความกว้างนะคะ อยู่ที่ สาม เซนติเมตรนะคะ ส่วนความหนาของตัว ซี ซี นะคะ ความหนาของเขาเนี่ยอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเขานะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ด กรัมนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าหนักอะไรนะคะ ถือว่าใส่ได้ทั้งวันเลย ถ้าน้ำหนักต่างหูมากๆสำหรับตัวเองเลยนะคะ สิบเจ็ด กรัมขึ้นไป ถือว่าค่อนข้างมีน้ำหนักทีเดียวเลย แล้วก็ไม่สามารถใส่ได้ทั้งวันนะคะ ใส่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับตัวนี้นะคะ หนัก สิบเอ็ด กรัมเนี่ย สามารถใส่ได้ทั้งวันเลย ถือว่าโอเคนะคะสำหรับตัวเอง เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเขาจะงานสวยมาก เพื่อนๆดู สวยนะคะเนี่ย มีความมีลวดลายนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าตรงไหนคือสแตมป์ของเขาอุ้ยล่วง อ่า สแตมป์ของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ บางรุ่นนะคะ สแตมป์อยู่ด้านล่างตรงนี้ บาง บางตัวอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ระหว่าง ซี ซี แล้วแต่รุ่นนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาสแตมป์ไว้ตรงไหนเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังของเขานะคะ ก็ถือว่าทำลวดลายออกมาได้สวยงามนะคะ บางรุ่นเขาก็จะทำออกมาแบบเรียบๆนะคะ แต่รุ่นนี้เนี่ย ทำออกมาได้สวยนะคะ ด้านหลัง เหมือนกันนะคะ เนี่ย ราคาคู่นี้นะคะอยู่ที่หกร้อยสิบปอนด์นะคะ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูง ตรงนี้เป็นแบบเสียบนะคะ มาดูกันที่ตัวขาเสียบนะคะ จากวิดีโออาจจะมองเห็นไม่ได้ชัดมากถึงความแตกต่างนะคะ คือตรงขาเสียบของเขาเนี่ยจะมีความอวบนะคะ แล้วก็ไล่ไปแบบเรียวๆนะคะ แบบเนี้ย ตรงฐานตรงเนี้ยเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็เรียงลงไปก็คือมีขนาดเล็ก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมนางแบบสวมใส่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เราค่อยกลับมาเจอเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เห็นนางแบบใส่ต่างหูกันแล้ว ชอบไหมเอ่ย ส่วนตัวนะคะ ก็ยังบอกคำเดิมนะคะว่าชอบมากค่ะ เพราะว่าเล็งมาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ใส่สบายมาก ถึงแม้ว่าเขาจะมีทั้งมุกทั้งคริสตัลนะคะ เขาก็ไม่ได้ดูแบบเวอร์วังอลังการหรือว่าใส่ยากอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่งตัวแบบนี้ก็ถือว่าเข้านะคะ จะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนชุดกระโปรงนะคะ ออกไปดินเนอร์ออกไปช้อปปิ้งใส่ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่างหูคู่นี้ตัวเองคิดว่าเหมาะมากนะคะ ที่จะซื้อไว้เพื่อการลงทุนค่ะ เอาละค่ะ คลิปวันนี้ก็คงต้องบอกลากันไปแล้วนะคะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย